วันนี้จะพามาดูวิธีการส่งมอบเปียโนน้ำหนัก 200 กว่ากิโลกรัมขึ้นบ้านชั้น 2 กันครับ ทุกคนเห็นบันไดด้านหน้านั่นใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราจะยกเปียโนขึ้นไปกันครับ บอกเลยว่างานนี้ไม่ง่าย ก่อนอื่นเลยรถขนส่งเปียโนจะมาจอดที่หน้าบ้านลูกค้าแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นทีมงานจะทำการสำรวจพื้นที่และมุมที่ต้องระวังเพื่อไม่ให้เกิดการกระแทกและตกหล่น แล้วเราก็จะทำการยกขึ้นแบบนี้เลยครับทุกคน ทุกขั้นตอนจะต้องมีผ้าโดเรมอนรองกันกระแทกไว้ โดยทีมงานยามาฮ่าของเราเป็นทีมงานมืออาชีพในการขนย้ายเปียโนโดยเฉพาะ เห็นว่าทีมงานจะสื่อสารให้สัญญาณกันตลอด ลองดูบรรยากาศการขนย้ายกันนะครับ กว่าจะถึงชั้น 2 ก็ปาดเหงื่อกันไปหลายคนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเปียโนมาวางในจุดที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งเราแนะนำว่าควรวางห่างจากกำแพงประมาณ1คืบเพื่อได้เสียงของเปียโน upright ที่ดีที่สุด หลังจากเช็คความเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ลองเปียโนหลังนี้ไปหนึ่งบทเพลง ซึ่งเปียโนยามาฮ่ารุ่นนี้คือรุ่น U1J ราคาจะอยู่ที่ 200,000 บาท ความพิเศษของรุ่นนี้คือเราจะได้ส่วนสูงของเปียโนเท่ากับรุ่นพี่อย่าง U1 ในราคาที่ถูกกว่า 100,000 บาท สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหลิงและคุณครูเอกที่ไว้วางใจสั่งซื้อเปียโนยามาฮ่ากับทางเรา ครั้งหน้าจะพาไปส่งมอบเปียโนที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ